สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารายงานราคาทองคำประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก ดังนี้ครับ ราคาทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นราคาทองแท่ง ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสองร้อย บาท ราคาทองคำรูปพรรณ ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด บาท ราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท วันนี้ทองปรับขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาทองคำหนักหนึ่งสลึง ราคาขายอยู่ที่ แปดพันห้าสิบ บาท บวกค่าบำเหน็จ ห้าร้อย รวมราคาขายออกอยู่ที่ แปดพันห้าสิบ บาท ราคาทองคำหนักสองสลึง ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท บวกค่าบำเหน็จ ห้าร้อย รวมเป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับลดลง หนึ่งร้อย บาท วันนี้ปรับขึ้น หนึ่งร้อย บาท ราคาทองคำในต่างประเทศอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อออนซ์ วันนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ศูนย์ บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ